พี่น้อง โอ้ย เหลี่ยมตา อากาศบาตันออนซี
Is that a bridge?
วันนี้พามาเที่ยวบาตันออนซีนะคะ อินเซกเดย์สำหรับ สกูวันนี้
Why would you think it is a bridge?
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศงามคักงามแน่ Ooh, look at the sky and the sea together.
I'm trying to draw a mom.
Look, look, look behind you, darling. Look around there.
Wow, look at the white line.
Look at me, I'm putting on my coat.
Wow,
Hey, look at me, it's purple.
so beautiful.
It's actually maroon.
It's actually maroon, yeah. Look at me.
งามหลีที่พี่น้อง
I'm getting corrected.
Look at me, I got my foot on.
Look at me, I'm getting corrected by a nine-year-old. <laughs>
งามสะออนอากาศดีมื้อนี้อากาศดี มาเที่ยวทะเล
You need to be thick.
ว้าว clear sky
So I like this 'cause you pretend you're on a boat now.
ฟ้าอยู่นี่ฟ้า Look at look at the cloud and the sea together.
Oh, wow.
So beautiful.
Look at the cloud just over the uh, headland.
Yeah.
Mommy, look at my drawing. Show them.
อืมนก นางนวลอืม
Oh, I want to show you.
Is it a railway bridge or is it, is it got water going underneath?
This was, this is yesterday.
พี่น้อง นกพาราชู
Look, this is yesterday.
No, this is today.
เต็มอยู่
Well, no, this is my drawing yesterday.
องลงองลงอยู่โอ้ยสะออน
To, today is the tomorrow you thought about. Line.
Doing some kawaii eyes.
มื้อนี้ทะเลก็เป็นสีน้ำเงินงามๆพี่น้อง บรรยากาศสวยงามเลยมื้อนี้อากาศดีพร้อม บรรยากาศสะออน สวยงาม
Daddy, look at...
บ่วุ่นวายคือประเทศไทยเด้พี่น้องประเทศอังกฤษหาดเขา
Oh, blimey, I'd be terrified.
โอ้ยแม่นสะออนเนาะเป็นจั่งนี้เล่นดีดีเลยเราก็ได้ชุบ
Look at it.
ชุบ
What's that up there? It's a seagull.
What's that? The seagull?
Yeah.
Wow นกสองตัวนั้นบิน โอ้ยสะออนเบิ่งพุ่นน่ะ ทะเล งาม
Be careful of your chips.
มื้อนี้กำลังเว้าบ่คิดว่ามื้อนี้ทะเล สีน้ำเงินเด้อมื้อนี้
Don't worry, I'll pack this away.
ทะเลสีฟ้าสีน้ำเงิน
Well, no, the seagulls.
ฟ้าก็งาม ทะเลก็งามมื้อนี้ บรรยากาศสุดยอดเลย
I saw this, the last chip and the man was holding it, and the seagull from the kind just chipped.
สะออนเนาะ
Mm, they do.
งามเนาะพี่น้อง อากาศริมทะเล สบายสบายนั่งรออาหาร
Okay, I pack it away now.
All right, food's not good.
I know.
เด้อพี่น้องจ๋ามาดูทะเลเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มื้อนี้วันที่เจ็ด เจ็ด มิถุนายนนะคะ ทะเลพี่น้องมื้อนี้ทะเลสีฟ้างามงามนานๆจะได้เห็นทะเลสีฟ้าอุ้ยดูดิดอกไม้ ดอกไม้ริมทะเลอันนี้ก็งามแท้นะดูสีเขาสิพี่น้อง นี่งามแท้ๆเด้นี่ งามจริงๆโอ้มีพาราชูตด้วยเวิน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 จิ้วจิ้วเวินอยู่พุ่นส่วนเห็นบ่ทางมันมีทางย่างย่างลงย่างขึ้นพี่น้องเป็นผามื้อนี้อากาศดีอีหลีพี่น้องสะออนพู้นเหลียวเห็นแต่ไอ้อันนั้นไว้ สอนคักสอนแน่ ดูน่ะ โอ้งาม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 สอน ดอกไม้ริมทะเลงามงาม ดู เป็นช่อเป็นช่อเป็นชัดเป็นชัดขึ้น ที่อันนี้เป็นโฉบหัวควายเจ้าเจ้าเวินอยู่นี่ ดอกไม้สวยสวย วันนี้ก็ใจก็ประสงค์จะไปเอา จะไปเอาไอ้หยังก็ผักกะนาทะเลที่พี่น้อง โอ้ยสะอ่อนเนาะ สะอ่อนทะเลมื้อนี้ทะเลงาม ตึกใจมื้อนี้ตึกใจทะเล โอ้ยพี่น้องสุดลูกหูลูกตาเลยหุ่น ดูดอกไม้ริมทะเลด้วยพี่น้อง สวยสวย ส่วน ธรรมชาติสร้างมานี่สวยจริงๆเด้อ ดูจ้ะ